สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นายบ้านนอกนะคะจะมานำเสนอน้ำยา คาริเบท อี ซี meter นะคะ ในรุ่น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ยู เอส ซี เอ็ม นะคะ คือเวลาเราใช้ อี ซี meter นะคะ คือทางร้านของเราจะ คาริเบทไปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เวลาเราใช้ไปนานๆ มันจะมีการที่เครื่อง อี ซี meter จะเพี้ยนได้นะคะ ดังนั้น เราจะมีวิธีการ ปรับค่า อี ซี meter ให้กลับมาเป็นมาตรฐานนะคะ เป็นค่ามาตรฐานเหมือนเดิมนะคะ โดย การใช้น้ำยา สอบเทียบ คาริเบท อี ซี meter ตัวนี้นะคะ ซึ่งทางร้านขายอยู่ที่ราคา เก้าสิบ บาทนะคะ ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ ในเพจนายบ้านนอกนะคะ ไฮโดรโปนิกครบวงจรค่ะ ซึ่งวิธีการนะคะ และก็อุปกรณ์นะคะ ก็จะมีดังนี้ค่ะ ก็จะมี อี ซี meter เครื่องนี้นะคะ เครื่องสีเทาฝาสีฟ้านะคะ เอ่อ แล้วก็มีไขควงนะคะ ไขควงในการคาลิเบรตนะคะ ในการปรับจูน นี่นะคะ ข้างหลัง แล้วก็มีภาชนะในการใส่น้ำยาสอบเทียบของเรานะคะ แล้วก็มีน้ำยาคาริเบทนะคะ ในรุ่น หนึ่งพันสี่ร้อยสิบสาม ยู เอส ซี เอ็ม นะคะ วิธีการนะคะก็คือให้เราเทนะคะ น้ำยาลงในภาชนะที่เราเตรียมไว้นะคะ พอที่จะให้เครื่องสามารถจุ่มลงไปแล้วก็สามารถวัดค่าได้นะคะ แล้วจากนั้น แล้วก็เปิดเครื่อง อี ซี ขึ้นมานะคะ แล้วก็กดปุ่มชิปนะคะ ให้เปลี่ยนหน่วยจาก พี พี เอ็ม กลายมาเป็น ยู เอส ซี เอ็ม นะคะ หรือ ไมโครซีเมนต่อเซนติเมตรนะคะ แล้วก็จุ่มลงไปในน้ำยาค่ะ ก็วิธีนะคะ ดูว่าค่ามันเกินมาตรฐานหรือน้อยกว่ามาตรฐานหรือเปล่านะคะ ก็ดูนะคะ ว่า ค่าที่ขึ้นนะคะ มันเท่าไหร่ คือค่ามาตรฐานจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ยู เอส ซี เอ็ม นะคะ ซึ่งเครื่องจะขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดคูณสิบ นะคะ ณ ตอนนี้ ซึ่งมันเกินกว่าค่ามาตรฐานนะคะ ดังนั้นเราจะปรับให้ค่ามันลดลงนะคะ โดยการใช้ไขควงนะคะ ในการ จูนนะคะ หมุน ตรงน็อตข้างหลังเนี่ยค่ะ จูนนิดนึงนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะปรับมาได้ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ แล้วค่ะ คือเครื่องขึ้น เครื่องนะคะ เครื่องของเราจะขึ้นที่ ตอนนี้ค่ามันยังไม่เสถียรนะคะ ตอนนี้เครื่องขึ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดคูณสิบ นะคะ ซึ่ง เราจะปรับคืนมาอีกนะคะ ให้มันได้ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ดังนั้นเราก็จะหมุนไขควงตามเข็มนาฬิกาอีกนิดนึงค่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้ปรับค่าได้อยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ ค่ะ อีกสักนิดนึงก็น่าจะดีนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้สามารถปรับค่าให้ได้ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดเกี่ยวกับ การ ใช้น้ำยาสอบเทียบเพื่อปรับค่ามาตรฐานให้ อี ซี meter ของเรานั้น สามารถอยู่ในค่ามาตรฐานนะคะที่ เราได้ตั้งไว้นะคะ นั่นก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ นะคะ ใครนะคะที่สนใจในน้ำยา สอบเทียบ อี ซี นะคะ หรือน้ำยาคาริเบทที่ เราเรียกกันทั่วไปนะคะ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่เพจนายบ้านนอกไฮโดรโปนิกครบวงจรนะคะ ทางเราจะขึ้นรายละเอียดไว้ให้ในคลิปนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปและปลูกผักของเราต่อไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ